สายน้ำทางที่ตะวันออกขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะเอาละครับวันขอวันขอได้แล้ววันขอได้แล้วปอที่พิพัฒน์พรวิเชียรสามหนึ่งสี่ลงร้อยลงไปวิทยาแสงโตลงน้ำรอบมือของพุทธพันธ์หนีออกไปน้อยเดียวมาได้เข้าใจเต็กตัวขึ้นไป
เอกตัวขึ้นมาแล้วครับสายน้ำทางที่ว่าเป็นปอพิธิพัฒน์พร้อมวิเชียรสามหนึ่งสี่สายน้ำสายที่ว่าเป็นเทพพิรุณทองเป็นเป็นบ้านโดยใจวาและสายน้ำสายที่ว่าน้ำมาน้ำมาเป็นปอพิพัฒน์พร้อมวิเชียรสามหนึ่งสี่น้ำมาน้ำมาสายน้ำที่ว่ายังโตอยู่นะยังโตอยู่นะเทพพิรุณทองเป็นเป็นยังโตอยู่สายน้ำที่ว่าเล่นขึ้นนะเล่นขึ้นนะขึ้นไปเล่นกันขึ้นไป
แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาเด็กน้องแปดแปดพี่น้องบ้านดอนใจใต้สายหน้าทางทิศตะวันตกเต็กขึ้นแล้วเต็กขึ้นแล้วปอที่พิพัฒน์พรวิเชียรห้าแมวนะสายหน้าทางทิศตะวันออกยังนำอยู่ครับยังนำอยู่เป็นถงไม้ถงไม้นำมาเข้าใจเร็วๆพี่น้องบ้านดอนใจใต้เต็กเข้าไปเทพิรุณทองแปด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 ดอนใจใต้เต็กขึ้นแล้วอัดขึ้นมาแรงขึ้นมาปอที่พิพัฒน์หนีปอที่พิพัฒน์หนีแปดแปดจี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 ตัวให้เข้าเส้น
เส้น
ชัย
ชัย เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเหือสายเอใหญ่นะเจ้าในกูที่สิบเจ็ดเทพิรุณทองแปดแปด นะเจ้าสายน้ำตะวันตกปอทิติพัฒน์ สายน้ำตะวันออกธงสีแดงยืนยันแล้วก็เป็นปอทิติพัฒน์พรวิเชียรสามหนึ่งสี่นะเจ้าเป็นฝ่ายชนะไปสอง